ขณะนี้นะครับท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ท่านศักดิ์ชัยคุณานุวัฒน์ชัยเดชนะครับประธานในพิธีได้เดินทางมาถึงในบริเวณพิธีจัดงานแล้วนะครับ ในช่วงนี้ก็ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับได้ทักทายกับทางหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดเชียงใหม่หัวหน้าส่วนราชการอำเภอดอยสะเก็ดนะครับซึ่งมี แต่ละท่านนะครับให้การต้อนรับนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นอย่างดีนะครับซึ่งเดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็จะขอเรียนเชิญท่านไปที่นั่งรับรองก่อนนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะเข้าสู่ในช่วงของ พิธีนะครับในส่วนเราจะนำทุกท่านเข้าสู่ในช่วงของพิธีการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติ เพื่อเนื่องในวันเฉลิมนะครับซึ่งเป็นหนองน้ำธรรมชาติที่เรียกว่ามีเนื้อที่ กว่าหนึ่งร้อยสองไร่เลยนะครับในอดีตเนี่ยเป็นที่สำคัญของอำเภอดอยสะเก็ดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงมากๆ
จัดพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในวันพฤหัสที่ สิบ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำจำนวนสองชนิด ได้แก่ ปลานวลจันเทศ และปลาสร้อยขาว จำนวนสองแสนตัว เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติ และถวายเป็นพระราชกุศล รวมทั้งเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรและเพิ่มผลผลิตพันธุ์สัตว์น้ำ ในแหล่งน้ำธรรมชาติให้มีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ในวโรกาสนี้ ข้าพเจ้า ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต เชิญชวนข้าราชการ เจ้าหน้าที่ทรงเป็นมิ่งการคืน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ